อ๋อนอกสเกลหมายถึง major major กับ minor ผสมกันหรือเปล่าครับ มันก็คือ melody line อีกอะมันคือ melody line อะ มันคือ melody line อะ คือการที่เล่นเราจะเล่น major หรือ minor ได้มันอยู่ที่เมโลดี้มันเป็นยังไงอะ ใช่ไหมเหมือนสมมติว่าถ้าเมโลดี้ The sky is crying มันเข้าไหม เห็นไหม mood and tone ไม่ใช่เลย Sky is look at the tears roll down the street. The sky is crying ฮาไหมล่ะมันดูฮาไหมล่ะฉะนั้น mood and tone melody line ที่มันไอเนี่ยมันคืออะไรอะ ใช่ไหมฉะนั้น เวลาเราเล่นผสม major กับ minor เนี่ย มันจะต้องเป็นเพลงที่เหมาะกับ major ก่อนแล้วก็ใช้ minor ตัดเลี่ยน อย่างเช่นคืออะไร อย่างเช่น อย่างเช่น อย่างถ้าเป็น Sweet Village ก็เพลงนี้ก็ได้ The thing that I used to do, thing that I used to do, Lord, I won't do no more. แล้วก็ minor ผสม เนี่ยก็ผสมได้ เนี่ยมันคือตรงนี้คือสุดท้ายมันก็คืออยู่ที่ ลายร้องอะ <laughs> ลายร้องหรือว่า main line มันคืออะไรอะ ถ้าเราจะฝืนเล่นอะแต่ถามว่าถ้าฝืนเล่นมันเล่นได้หมดแหละ เนี่ยมันก็เล่นได้หมดอะ ไก่กาอะไรมันก็เล่นได้ทั้งนั้นแต่ถามว่า มันนั่นแหละมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยข้อเท็จจริงมันคือตรงเนี้ยแหละ